สวัสดีครับ สวัสดีครับ Cactusminecraft นะฮะ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งครับ หลังจากที่ หายหน้าหายตากันไปนานครับ วันนี้ เรามาเพาะเมล็ดยิมโนนะฮะสี่สิบถาดไดโซะใหญ่ครับผม นี่ฮะทุกคน โอ้โห เต็มไปหมดครับ ไม่รู้ว่าเราจะใช้เวลากี่ชั่วโมงในการทำนะฮะ เดี๋ยวเราจะลองจับเวลาแล้วก็ มาสรุปกันท้ายคลิปนะครับ อันนี้คือเมล็ด ที่เราจะต้องเพาะวันนี้นะฮะ คนนี่คือเมล็ดยิมโนของปีนี้ของสวนเรานะครับหนึ่งอัน แล้วก็ สองอันสองขวดนะครับ น่าจะ หลักแสนหลัก เกือบล้านเมล็ดมั้งครับเนี่ยเราก็ไม่ได้นับนะเยอะจัดครับ เดี๋ยวไปดูวิธีการทำกันเลยนะครับทุกคนไปกันครับ นี่ครับทุกคนอันนี้ก็จะเป็นถาดที่เรา ใส่มะพร้าวแล้วนะฮะเป็นถาดไดโซะใหญ่นะครับ แล้วก็ทำการเจาะ ลวดไปแล้วนะฮะนี่ครับ ลวดก็มีหน้าที่กันไม่ให้ถุง ถุงอบของเราเลื่อนลงมาโดนเมล็ดนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปชมขั้นขั้นตอนที่เราใส่ถุงนะฮะแต่ตอนนี้เรามาอธิบายก่อนชั้นแรกที่เราเพาะเมล็ดนะครับ ก็จะเป็น มะพร้าวสับนะครับนี่ฮะ มะพร้าวสับอย่างเดียวเลยนะครับ แล้วก็ ใช้ปริมาณ สูงขึ้นมาอย่างนี้เลยนะครับ เพราะว่าจะได้ประหยัด ดินปลูกไอ้ดินเพาะของเรานะครับ นี่ฮะ เพราะว่าดิน พีชมอสแพงมากฮะ ถ้าเราใช้แต่พีชมอสล้วนเนี่ย ค่าใช้จ่ายเราจะสูงครับ แล้วก็ ต้นทุนจะสูงครับ แต่ว่า วิธีที่เราใช้นะฮะจะเป็นพีชมอสผสมกับขุยมะพร้าวนะฮะผสมแบบหนึ่งต่อหนึ่งไปเลยครับผม ผลลัพธ์ออกมาเหมือนกันนะฮะก็ ลองเอาไปใช้ได้ฮะครับ นี่ฮะเดี๋ยวเราจะไปถ่ายดินที่เราผสมไว้แล้วให้ชมนะฮะไปครับ นี่ครับมาเลยนี่ก็คือดินเพาะของเรานะฮะอย่างแรกก็จะมีขุยมะพร้าวนะครับ นี่ ขุยมะพร้าวแล้วก็จะเป็นพีชมอสตัวนี้นะครับคาสแมน นี่ฮะ คาชแมนตัวนี้นะครับ อัตราการผสมก็หนึ่งต่อหนึ่งเลยนะครับ เราจะได้ save งบฮะแล้วก็นี่ฮะพอเราผสมเสร็จแล้วเขาจะเป็นแบบนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นที่เราผสมมาแล้วนะฮะนี่ฮะ นี่ทุกคน เห็นไหมฮะก็จะมีขุยมะพร้าวกับ พีทมอสรวมกันแล้วนะครับ สูตรนี้เราทำมาแล้วสองปีนะฮะไม่ต้องกลัวว่า จะมีผลร้ายอะไรนะฮะขึ้นเหมือนกันนะครับนี่ นี่ครับ โอเคแล้วเดี๋ยวขั้นตอนโรยเราจะพาไปชมกันครับ ไปกันต่อฮะ นี่ครับ ก็รดน้ำอย่างนี้เลยนะครับ ให้เขาชุ่มฉ่ำไปเลย นี่ครับเราจะรดแค่ครั้งเดียวนะฮะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปมัดถุงเลยนะครับ เราจะไม่รดเพิ่มเอาให้เปียกหมดเลยครับตรงนี้ อืม ให้มะพร้าวเขาชุ่มน้ำเลยนะครับไปเลยครับ เอาอีกเอาเยอะๆ นี่ครับ นี่ฮะเราจะได้ไม่ต้องมาเติมน้ำบ่อยนะครับนี่ฮะ ดูครับ โอเคลดไปเลยฮะชุ่มฉ่ำครับ นี่ฮะ เพราะว่าเขาจะ มีความชื้นตลอดจนต้น ยิมโนของเราต้นโตเลยนะครับนี่ฮะ ว้าวโอเคแล้วเดี๋ยวเราก็ ไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยนะครับ นี่ครับหลังจากรดน้ำเสร็จแล้วเราก็มาตัก พีชมอสกับขุยมะพร้าวที่เราผสมไว้แล้วนะฮะใส่ลงไปเลยนี่ฮะ อันนี้เราผสมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับใส่ลงไปเลยพอแล้วเราก็จะ เกลี่ยดินเขาให้ทั่วก่อนนะครับ นี่วิธีการทำแล้วก็ เกลี่ยเขาให้ทั่วๆไปเลยฮะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะใส่ปุ๋ยนี่ฮะปุ๋ยออสโมโคหรือว่าเป็นปุ๋ยสูตรละลายช้านะครับยี่ห้อไหนก็ได้นะฮะสูตรเสมอนะครับนี่ เดี๋ยวเราจะใส่ให้ดูนะเราจะไม่ใส่เยอะนะครับเพราะว่า เราไม่ต้องการให้เขาโตเร็วครับเกลี่ยต้องให้เสมอนะฮะเดี๋ยวปุ๋ยตกลงไปครับ โอเค ไปฮะ อ่ะนี่ฮะเราก็จะโรยลงไปเลยครับ เดี๋ยวเราจะค่อยๆเกลี่ยเขาให้ทั่วนะฮะ โอเคพอครับเราจะ ก็เอามือปัดๆให้เขากระจายกระจายให้มันทั่วตำแหน่งนะฮะ เดี๋ยวบางต้นเขาจะ ไม่ได้ปุ๋ยตามที่เราโรยนะอ่าโอเค หลังจากนั้นเราก็ ปิดด้วย ดินตัวเดิมฮะ นี่ฮะ วาบอันนี้เราก็บางๆให้แค่เขาบัง บังปุ๋ยนะฮะ นี่ครับทุกคน เขาก็จะ พร้อมที่จะโรยเมล็ดแล้วนะครับเนี่ยโอ้ยตอนนี้ก็ยุงเยอะมากเลยครับ ไปกันฮะนี่ เดี๋ยวเราจะ กลับมาถ่ายทีนะฮะตอนที่เราโรยเมล็ดนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องใส่ดินไปอีกสี่สิบกับสามสิบเก้ากระถางนะครับทุกคนเนี้ย จะเป็นยังไงต่อเดี๋ยวมารับชมเลยนะฮะนี่ฮะเราก็จะเจียให้พอดีขอบอย่างนี้เลยนะครับโอเค เดี๋ยวมาดูต่อครับ พอพอ นี่ทุกคนเมล็ดยิมโนมิกของสวนเราครับ เราก็จะโรยไปอย่างนี้เลยนะฮะ โอ้ถึงต้องบีบี้หน่อยนะครับเนี่ยนี่ทุกคน อ๋อ ไปแล้วฮะโรยให้ทั่วไปเลยครับ มาฮะ โอเคนี่นี่ นี่ทุกคนเราก็จะโรยไปอย่างนี้เลยนะครับให้มันเต็มบริเวณแต่ว่าอย่าให้เขา ทับกันเยอะจนเกินไปนะฮะนี่ฮะหนึ่งถาดก็ จุกๆไปเลยครับแล้วก็ประหยัดพื้นที่ด้วยนะฮะแล้วก็ประหยัดเวลาครับไม่ต้องมาทำทีละพอต ทำทีละพอตนี่โอ้โหต้องมานั่งโรยต้องมานั่งมัดถุงครับทุกคนนี่มาอีกนิดนึงอีกนิดเดียว นี่ฮะ นี่นะทุกคนเห็นไหม ชวบ ชวบ อ่ะแล้วคราวนี้เราตรงไหนที่มันเป็น ตรงมุมเราก็หยิบหยิบมือมาฮะแล้วก็ โรยไปครับนี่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  โรยไปครับทุกคน วันนี้เราจะโรยกันอย่างนี้จนเสร็จฮะ เจอกันอีกทีก็หกเดือนครับถุงนี้เราก็ปล่อยเขาไปเลยฮะ เราก็ระหว่างนั้นเราก็ไปทำอย่างอื่นครับไปแยก พอตเม็ดของปีที่แล้วหรือว่าจะไปทำอะไรก็ลุยฮะ เพราะฉะนั้นวิธีการคือเราเพาะเมล็ดก่อนนะครับ ให้เขาโตไปเรื่อยๆเราก็ไม่ต้องไปสนใจครับ เอาเวลาที่เหลือไปทำอย่างอื่นครับ โอเคเนี่ย สวยงามพอก่อน ทุกคนนี่ฮะ ว้าวโอ้โหที่เป็นพวกเมือกพวกอากาศของเขาอะไรนี่ไม่เป็นไรนะครับที่เป็น เป็นเหนียวเหนียวในฝักเขานะฮะเดี๋ยวเขาก็จะดันออกมาได้ฮะพอเราตากแดดแห้งแล้วโอเค ไปขั้นตอนต่อไปเลยครับ นี่ครับทุกคน ต่อไปก็จะเป็นถุงอบนะฮะ ถุงก็คือยี่สิบสี่ สามสิบหกนะครับ นี่นะฮะ ยี่สิบสี่ สามสิบหกนะฮะสำหรับใส่ถาดไดโซะเลยนะครับผม ไปกันฮะ อาจจะแบบงองแงกหน่อยครับผมต้องถ่ายไปด้วยแล้วก็ช่วย เจ้าของสวนเขาใส่ถุงครับมา นี่ฮะทุกคนเราก็ยัดเข้าไปเลยฮะ ว้าบ อ่ะทีละข้างครับ อ่าโอเค แล้วก็ตอนเราทำนี่เราก็ระวังถุงเขาจะไปขูดกับ ดินมากนะฮะ นี่เชือกอยู่ข้างหลังนี้แล้วตัดมาให้แล้ว โอเค หนึ่งสอง โอเคจริงมันจะสะดวกกว่านี้นะครับแต่อันนี้เราถ่ายทำให้ดู มาครับ แล้วก็เราใช้เป็นเชือกฟางนะฮะ เพราะว่าปีก่อนๆแรกๆที่เรายังไม่ไม่ได้ มีประสบการณ์เราอันนี้ฉีกครึ่งกัน อ่าเราใช้เป็นหนังยางนะครับหนังยางเขาจะ อายุไม่กี่เดือนฮะอยู่ในโรงเรือนก็เปื่อยหมดแล้วครับหนังยาง เพราะฉะนั้นเราใช้เป็นเชือกฟางนะนี่ครับ เสร็จเรียบร้อยในการเพาะเอ้ยยังยังยัง ทุกคน ลืมพ่นยาครับ มาแกะออกก่อนทุกคนโอ้ยอัด อัดเพลินเลย อ่ะอ้าวมาก่อน เอาอันนั้นมาฮะทุกคน โอ้ ไม่ได้เพาะนานฮะหลายปีเอ้ยหนึ่งปี มาปีนี้เราลืมขั้นตอนไปเลยครับ นี่ฮะอันนี้จะเป็นหัวพ่นนะครับที่เราผสม ยากันราไว้แล้วนะฮะจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ ถ้าไม่ใส่ก็อาจจะมีความเสี่ยงเรื่องรานะฮะแต่ว่า เราไม่เสี่ยงดีกว่าครับก็จะเป็นแคปเทนนะฮะก็ผสมอัตราส่วนตามข้างกล่องได้เลยครับอ่าปั๊มเลย นี่ฮะ วิธีการเราก็จะฉีดลงไปอย่างนี้นะครับ นี่เห็นไหมฮะมือเราก็จะไม่โดน มือเราก็จะไม่โดนยาด้วยนะฮะแล้วก็ ไม่อันตรายกับเราครับ นี่ทุกคน เห็นไหมฮะแล้วก็พวกเมล็ดข้างบนเขาก็จะได้ ได้น้ำด้วยฮะ อ่ะปั๊มอีกครับ พ่นให้ทั่วไปเลยนะทุกคนนี่เห็นไหมฮะ โอเค อ่าเมื่อกี้เราลืม เผลอไปนะครับ แม่เอาสะอายเลยฮะ เรียบร้อยครับทุกคนเห็นไหมฮะ ยาก็อยู่ข้างในถุงแล้วก็ไม่เปื้อนมือด้วยครับเป็นวิธีที่เรา คำนวณไว้หมดแล้วฮะใครจะทำตามก็ได้นะฮะหรือว่าเอาไปประยุกต์ก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะ พาไปชมในโรงเรือนเพาะเมล็ดของเรานะฮะวิธีวาง เก็บเมล็ดครับ เห็นไหมทุกขั้นตอนเราก็มีขั้นมีถุงมือเป็นการเซฟอีกครั้งนะฮะ แต่ตัวยาก็อยู่ข้างในถุงนะอย่างที่เห็นไปกันครับ มาแล้วครับทุกคนนี่ฮะนี่เป็นถุงอบนะฮะ นี่ครับ เราก็จะวางวางไว้เลยเดี๋ยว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 เขาจัดเองวางไว้เลยครับโอเค นี่ฮะ โรงเรือนก็จะมีสแลน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเราจะวางที่ไม่มีสแลนไม่ได้นะฮะ เพราะว่าเมล็ดเขาอ่อนแล้วเขาจะ สุกสุกได้นะครับ แต่ว่าถ้าเขา ได้ไซส์แล้วนะฮะ เขาสามารถอยู่กับแดดได้แล้วนะครับ นี่นี่เห็นไหมฮะของปีที่แล้วครับ เพราะฉะนั้นวิธีการ เพาะเมล็ดเราต้องเอาแอบแดด ไว้ก่อนนะไว้ใต้โต๊ะครับ ไว้ใต้โต๊ะเขาจะไม่สัมผัสกับแดดเต็มที่นะฮะแล้วก็เจริญเติบโตครับ พอผ่านไปสัก สองเดือน เราก็ขยับสามเดือนพอเขา เริ่มแทงขึ้นมา เราก็เอาเขาขึ้นโต๊ะได้เลยฮะนี่ฮะ อันนี้เป็นของปีที่แล้วนะครับที่เราคัดด่างออกไปแล้วแต่ว่า ยังมีต้นด่างเหลืออยู่นะฮะเราก็เก็บเขาไว้ครับนี่ นี่ทุกคน เห็นไหมฮะ ยังมีต้นด่างอยู่นะครับ นี่ เราจะคัดอีกรอบหนึ่งก่อนที่ จะเอาเขา ลงดินลงดินนะฮะลงดินนี่ในในความหมายก็คือ เอาลงไปฝังดินนะครับ <laughs> เพราะว่าถ้าเราจะเอาเขาขึ้นโต๊ะหมด คงไม่ไหวครับ นี่ฮะก็จะเป็น วิธีการเพาะเมล็ดแบบจำนวนเยอะๆของสวนเรานะฮะ ยังไงใคร เอาไปประยุกต์แล้วก็ ปรับเปลี่ยนให้เข้ากับ วิธีนะฮะของแต่ละคนเอาที่สะดวกนะครับไม่มีผิดไม่มีถูกครับแล้วก็ วิธีเพาะแบบ เป็นพอร์ตอย่างนี้ก็มีนะฮะเราจะปักลิงก์ไว้ให้ครับสำหรับคนที่เมล็ดน้อยนะฮะนี่ฮะ พวกนี้ก็ สักสองปีที่แล้วนะฮะเราไม่เคยเปลี่ยนเขาก็โอ้โหแต่เขาก็อยู่ได้นะครับ ยังไงก็มีให้รับชมนะฮะอย่างนี้วันนี้ก็ ขอตัวไปทำงานก่อนนะฮะเพราะว่ามืดฝนมาแล้วครับ สี่สิบพอร์ตของปีนี้ สี่สิบพอร์ตสี่สิบถาดไดโซของเราปีนี้จะนี่ฮะ จะไม่ทันเอานะครับ เพราะว่าพายุมาแล้วยังไงก็ ฝากกด ติดตามกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ ยังไงก็ จะมีคลิปดีๆเทคนิคดีๆอย่างนี้มาแนะนำกันอีกนะฮะนี่ฮะทุกคนอันนี้เป็นโรงเรือนที่เราเอาไว้เก็บเมล็ดนะฮะทรงก็เลยแบบแปลกๆหน่อยครับโอเค ขอบคุณมากนะครับ